กลับสวัสดีครับผู้ชมครับเพจ IMANE Thailand และช่อง YouTube IMANE Thailand นะครับพาคุณผู้ชมมาที่โรงเรียนปทุมคงคาครับในการแข่งขัน IMANE Thailand Futsal League U สิบห้า สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศนัดที่หนึ่งนะครับระหว่างโรงเรียนปทุมคงคาพบกับโรงเรียนราชวินิตมัธยมครับมาดู line up ผู้เล่นคนแรกครับของโรงเรียนราชวินิตมัธยมนะครับประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูหมายเลขหนึ่งนะครับธีรพัฒน์มุตตฟาดีทางด้านโรงเรียนปทุมคงคาประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูหมายเลขสิบสองธนทานปั้นทรัพย์หมายเลขสี่ธนธนกรดีกลาง เกมเริ่มครับรอบชิงชนะเลิศครับนัดที่หนึ่งครับปทุมคงคาชุดสีขาวเป็นฝ่ายเข็นลูกเริ่มเล่นครับบุกจากซ้ายไปขวาบนหน้าจอคุณผู้ชม เหยียบคืนหลังเข้าทางชยุทธอีกครั้งหนึ่ง ตรงสุดเส้นหลังปั๊มกันอยู่ดีดคืนหลังมา แล้วไหลมาง้างขวายิงลูกนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ นาราวิทย์คงพิทักษ์ครับ โอ้โหต้องโล่งคนเดียวครับ ไม่มีตัวประกบนะครับ นี่ครับปั๊มกันแล้วเคลียร์บอลกันไม่ขาดครับ สุดท้ายเพื่อนไหลจิ้มมาง้างขวามาแล้วปั่นลูกนี้โอ้โหกลางประตูเลยครับ นาราวิทย์คงพิทักษ์ นี่ครับ ออกนำแล้วครับราชวินิตมัธยม ทางมัธยมบอลยังไม่ออกมัธยมมาแล้วโล่งๆครับมงคลเมืองโคตรแปรลูกที่สองประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหจังหวะสวนกลับเป็นผลครับราชวินิตมัธยม โอ้เกมรับอันเหนียวแน่นและสวนกลับมานี่สองศูนย์เลยครับ นี่ครับเอี้ยวขวาหลุดขึ้นมาเดี่ยวๆครับ โอ้ยิงลูกนี้เฉียบคมจริงๆครับมงคลเมืองโคตร สุดท้ายจบยี่สิบนาทีแรกครับเป็นโรงเรียนราชวินิตมัธยมครับที่ออกนำโรงเรียนปทุมคงคาสองประตูต่อศูนย์นะครับ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวมาชม อีกยี่สิบนาทีสุดท้ายครับในครึ่งหลังครับ กลับมาชมความมันกันในครึ่งหลังกันต่อนะครับ อีกยี่สิบนาทีสุดท้ายครับรอบชิงชนะเลิศนัดแรกครับครึ่งแรกราชวินิตมัธยมนี้ออกนำฮะปทุมคงคาไปสองประตูต่อศูนย์นะครับเดินมาสองเศรษฐวุฒิสีทองป้ายต่อ ป้ายมาเศรษฐวุฒิสีทองชนเสาครับอีกทีนึงยังเรียบร้อยเลยครับสามประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหผู้เล่นน้อยกว่าแล้วทำได้ครับราชวินิตมัธยม โอ้โดนสวนขึ้นมาเป็นเรื่องเลยครับปทุมคงคาดูครับจังหวะแรกนี้ชนเสาครับ ลูกยิงของชยุทธอ่านาราวิทย์นะครับ แล้วซ้ำอีกทีหนึ่งครับ ซัดลูกนี้ แม้จะฉลับแต่ด้วยความแรงของบอลครับมงคลเมืองโคตรประตูที่สองของเจ้าตัวในเกมนี้ครับ ฟรีคิกครับ ประมาณสิบเมตรครับของมัธยมมาแล้วก็ สี่ศูนย์ เลยครับ กู้บอลทะลุไปหมดเลยครับ โอ้แล้วเป็นทางด้านวรวุฒิพุทธนอกครับประตูที่สี่เตะมุมครับคือหลังมาธนธนกร เลือกสายเข้าใน ยิงอีกทีหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับมาประตูแรกมาแล้วครับ โอ้โหมาพร้อมตะคริวเลยครับศิวรุทัศนา ไล่มาแล้วครับหนึ่งประตูต่อสี่ครับ เตะมุมครับปทุมคงคาคืนมาธนธนกรดีกลางสองประตูต่อสี่เลยครับ โอ้โห ลูกยิงไกลลูกนี้เสียบมุมเลยครับ ดูครับลูกยิงไกลธนธนกรดีกลาง ไหลเลียดมาเสียบเสาเลยครับ ไล่มา สองสี่ แล้วครับตอนนี้ คืนหลังมาไม่แม่นแล้วครับ มัธยมยิงไกลมาเรียบร้อยครับประตูที่ห้าครับ โอ้โหไปพลาดจ่ายพลาดครับ power play ครับ โดนลงโทษเลยครับปทุมคงคา โอ้กล้องจับมาน่าจะเป็นมงคลเมืองโคตรครับ ต้องดูครับ อืม เป็นหมาย หมายเลขหกนี่ห้าไอ้ธนภพมันไม่อยู่ ไม่ใช่ธนภพจูเนียร์มันไม่อยู่ในสนาม แฮตทริกของมงคลเมืองโคตรครับลูกนี้ เป็นจบ สี่สิบ นาทีแรกครับจบเกมครับคู่นี้เป็นราชวินิตมัธยมครับที่เอาชนะปทุมคงคาไปห้าประตูต่อสองครับในรอบชิงชนะเลิศนัดแรกนะครับ
อ่ะห้าสี่สามสองอ้าวยินดีก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเก็บชัยชนะนัดแรกได้โค้ชตูน เหนื่อยไหม
ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกอยู่แล้วอย่างที่บอกนะก็มีการทำสกอร์กันตั้งเก้าลูกนะผมบอกว่าคู่นี้เจอกันที่ไหนก็สนุกทุกที่อยู่แล้วครับ
ค่ะ อืม จริงนะคะ แล้วก็แถมยังต้องเจอกันอีก
ใช่
อ่า เดี๋ยวเจอกันรายการอีกรายการหนึ่งแล้วก็ต้องไปนัดชิงนัดที่สอง
ใช่ครับต้องเจอกันอีกนัดอ่ารุ่นห้าสอง สิบห้าปีก็เดี๋ยวต้องเจอกันที่
อืม
เอ ที เอ็น แล้วก็ รอบชิงอีกอีกนัดหนึ่ง
เดี๋ยวเอาล่ะเราเล่นออกกำลังกายด้วยหนึ่งเล่นเอามิตรภาพด้วยหนึ่งนะคะยังไงก็ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้กับราชวินิตมัธยมด้วย
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องแผนการเล่นที่เตรียมนัดที่เราจะเป็นเจ้าภาพ
ก็แน่นอนครับแน่นอนว่าเราเราน่าจะทำเกมรุกต่อเนื่องนะครับ เราไม่ไม่ไม่ได้เราจะไม่ได้เล่นตั้งรับแบบนี้เพราะว่าวันนี้มันค่อนข้างมีข้อจำกัดนิดนึงครับแต่ว่ารอดูสนุกแน่นอนสนุกแน่นอน
อืม อ่ายังไงนัดสุดท้ายสนุกไงฝากถึงแฟนๆที่เป็นกำลังใจให้กับราชวินิตหน่อยต้องบอกว่าคนดูเยอะมากกองเชียร์ราชวินิตมัธยมก็เยอะนะคะในคอมเมนต์ในไลฟ์สดเนี่ย พูดถึงไง
ก็ต้องขอบคุณกองเชียร์นะทั้งสองโรงเรียนก็บอกว่าก็บอกแล้วว่าปทุมคงคาเขาเป็นบอลที่มีแฟนอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทางราชวินิตก็ก็มีผู้ติดตามเข้ามาใหม่ๆนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจทั้งสองทั้งสองทีม
อืม อ่ะ
ยังไงฟุตบอลคู่นี้มันต้องเจอกันอีกนานแล้วก็สนุกแน่นอน
ค่ะ
ครับ
อ่าฝากเป็นกำลังใจให้กับโค้ชตูนกับน้องๆราชวินิตมัธยมด้วยนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ต่อด้วยโค้ชเบิร์ตนะคะโค้ชเบิร์ต เอาให้เอาเอาความกดดันความรู้สึกของเราออกมาหน่อย
ก็กดดันมากครับ เพราะว่ากองเชียร์เข้ามา
อืม อืม
ให้กำลังใจน้องๆเยอะ
อืม
แต่วันนี้เราก็ทำได้เต็มที่แล้ว เพราะว่าก่อนแข่งเราเป็นรองอยู่แล้ว
อืม อืม
ทั้งสภาพทีม <laughs> อะไรหลายๆอย่างเพราะว่า
อ่าหลายๆอย่างหลายปัจจัย
ใช่ครับ
อ่าแต่ว่าก็ถือว่าน้องก็ทำเต็มที่
ใช่ครับ ยอมรับว่าเล่นดีครับวันนี้
อืม
คือเราผิดพลาด
อ่า
มากกว่าเขาก็เลย เป็นฝ่ายแพ้ก่อนนัดแรก
อ่า เป็นฝ่ายแพ้
แล้วยังมีอีกนัดให้ให้แก้ตัวครับ
อีกนัด เออแล้วฟุตซอลเนี่ยต้องบอกว่าแป๊บแป๊บยิงแป๊บแป๊บยิงอีกนัดเนี่ยคาดหวังยังไงโค้ช
เราก็ต้อง พยายามชนะให้ได้ครับ ไม่รู้ว่า
อะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะวันนั้นน่ะ
ขึ้นใช่ครับผมผมยังไม่สามารถตอบได้ เพราะว่ายังเหลือ
อีกหนึ่งนัด
อีกอีกสี่สิบนาทีให้ได้ลุ้นครับผม
อืมน้องๆเป็นไงว่าหัวจิตหัวใจ
วันนี้สู้ได้เต็มที่แล้วครับ เล่นกันเต็มที่
อืมก็
สุดยอดเลยครับ วันนี้ยอมรับ
ถือว่าเป็นคู่ที่สมศักดิ์ศรีนะคะเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยอย่างปทุมคงคาเองกับราชวินิตมัธยมเจอกันบ่อยมาก
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวเจอกันอีกเดี๋ยวเดี๋ยวก็เจออีกนะ
ครับผม
ยังไงก็ต้องทีนี้แหละมันอยู่ที่ที่เด็ดที่ขาดของแต่ละคนในแต่ละนัดด้วย
ใช่ใช่ครับ
วันนั้นอาจจะเป็นวันของเรา หรือว่าอาจจะไม่ใช่มันก็ต้องว่ากันไปแต่ละทีนะ
ใช่ใช่ครับผม
อ่ะ แฟนๆดูผ่านทางไลฟ์สดเยอะมากนะคะพูดถึงแฟนๆที่เขาเข้ามาเชียร์หน่อย
ครับ ก็ ขอบคุณทั้งแฟนบอล ราชวินิตนะครับ แล้วก็แฟนบอลปทุมคงคาเป็นเกมที่สนุก
ค่ะ อ่าอย่าง
เป็นกำลังเป็นกำไรของคนดูครับว่าได้ดูบอล
คนดูจริง นะคะ
ไม่ไม่คิดว่าเราจะจะสู้สีต่อต่อกรเขาได้
เออ เอ้
ครับผม
ยสนุกสู้ได้สุดมันนะคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณโค้ชเบิร์ดด้วยนะคะ อาทิ้งท้ายกันไว้หน่อยนะคะสำหรับคนที่รอติดตามทั้งปทุมคงคาและราชวินิตมัธยมเหลืออีกหนึ่งนัดนะคะนัดที่จะ final ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ยี่สิบห้า มีนาคมนี้เจอกันที่ยิมหกนะคะที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะคะ